คือมันเป็น <coughs> มันเป็นแบบนี้นะ คือมันบิดนะคะ มันบิดแล้ว ต่อให้ยัดใยตึงขนาดไหน มันก็ เนี่ยแถวมันก็จะไม่ตรงอยู่ดีนะ เพราะว่า มันบิดไปแล้ว มันเอาคืนไม่ได้ เนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมคะ แล้วก็ช่องตรงด้านบนนะ ด้านบนตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันตอนตอนที่เราปิดจบงานใช่ไหม มันจะต้อง มันจะต้องทำให้รูแคบกว่านี้นิดนึงอะค่ะ ตอนเริ่มต้นก็เหมือนกันนะคะ เริ่มต้นก็ให้ช่องแคบกว่านี้นิดนึงนะ อันนี้เดี๋ยวครูก็จะลองยัดใยให้ดูนะว่า ยัดแล้วมันจะเป็นยังไง คราวนี้ ด้วยปกติเวลาที่เราถักไปแล้วมันยังไม่ได้ยัดใยอะ แถวมันอาจจะไม่ตรงใช่ไหม แต่ว่าเวลาที่เรายัดใยอะ คือมันต้องตรง มันต้องตรงเลยอะค่ะ พอ พอมันไม่ตรงแล้วคราวนี้ เวลาที่เราไปรับประกอบไปแล้วไปอยู่กับลูกค้าเนาะ ถ้ามันแกว่งมันอะไรอะ เนี่ยมันก็จะเสียทรงนะคะ ทรงมันก็จะไม่ เรียกว่ามันไม่อยู่ทรงเนาะ ตอน ตอนที่ครูถักอะมันก็จะเบี้ยวแบบเนี้ย แต่ว่าพอเรายัดใยแล้วอะไรแล้วอะ มันก็จะแถวมันจะตรง ก็คือสภาพมันก็จะอยู่คงเดิม ส่วน คำ คำว่าดอกล้มใช่ไหม ดอกล้มตรงนี้นะ ตรงนี้นะคะ ก็คือว่าตรงเนี้ย เราไม่ต้อง ไม่ ไม่ต้องดึงหลักยาวเกินไป สูงเกินไปนะคะ ถ้าสูงเกินไปอ่ะ โซ่ตรงนี้ใช่ไหม โซ่ตรงเนี้ยมันสั้นนะคะ พอมันสั้นอ่ะ มันก็จะดึงดอกมา มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เนี่ย ก็คือตัวดอก ตัวดอกมันจะ มันจะไม่ตั้ง ก็ ก็พยายามลอง ลองปรับดูได้นะคะ ก็ไม่เป็นไร เนี่ย คือถ้าดอกมันอยู่ในแนวตรงแบบนี้ โอเค อันนี้ก็พยายามจัดจัดไว้ แต่พอเรา แต่เวลาที่มันไป เวลาที่ไปแขวนหน้ารถเนาะ มันจะมีการกระแทกเงี้ย เดี๋ยวมันจะไม่อยู่ทรงอะค่ะ ฉะนั้นปรับ ปรับนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะได้ทำขายให้กับลูกค้าคนอื่นๆได้นะคะ อันนี้นะ อันนี้ แต่โดยรวมอะถัก ถักได้ก็คือเก่งแล้วนะคะ ปรับเรื่องน้ำหนักมืออาจจะให้ตึงกว่านี้นิดนึง ตึงนะคะ ตึงกว่านี้นิดนึง อันนี้ต้องมาจัดเยอะเลย แต่โดยรวมก็คือดีนะคะ ดี เนี่ยคือมันจัดแล้วมัน มันจัดยาก เพราะว่าดอกมันบิดนะ มันจะแตกแถวอยู่เรื่อยๆนะคะ <coughs> มันจะ มันจะแตกแถวเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว เดี๋ยวเราลองมาถัก แบบที่ครูบอกนะ ก็คือคว่ำเข็มใช่ไหม เดี๋ยวครูถักโซ่นี้ไปก่อนนะ นี่ถักโซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง โซ่สิบสองนะเนี่ย พยายามถัก <coughs> ให้แน่นประมาณนี้นะคะ โซ่หนึ่งใช่ไหม แล้วก็ X X แบบนี้นะ ก็เอาด้ายมาเนาะ โซ่สาม ตอน ตอนที่เราควักมาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือ แบบนี้ปกติถูกแล้ว ถูกแล้วนะ แต่ตอนที่เราปักลงไปในนี้เนาะ ให้เราเปลี่ยนจากวิธีเนี้ย เปลี่ยนนะ เปลี่ยน เอาไป เอาเข็มไปวางบนเส้นไหมแทน ตอนควักแบบนี้ควักมาปกติ อันเนี้ย เนี่ยนะคะ วางเข็มบนเส้นไหม ส่วนอื่นๆครูครูจะไม่พูดถึงแล้วนะ เพราะว่าวิธีการถักก็ถักเหมือนเดิม แล้วก็การดึงหลักเนี่ยให้ดึงสั้นนิดนึงนะคะ อย่าดึงยาว ถ้าดึงยาวเดี๋ยวเนี่ยมันจะล้ม พอมันล้มแล้วเดี๋ยวมันถูก มันถูกดึงด้วย มันถูกดึงด้วยโซ่เนาะ มันก็ มันก็จะต้องล้ม เพราะว่ามันยืด มันยืดไม่ได้ มันไม่สามารถยืดได้ มันก็จะแตกแถวด้วยนะคะ เนี่ย มันก็จะแตกแถว แล้วคราวนี้พอเราเหมือนรถมันเขย่าเขย่าไปอ่ะ มันจะบิดนะคะ เนี่ยมันจะแตกแถวเนี่ย มันจะจัดได้แค่แป๊บเดียว แบบนี้นะคะ มันจะเริ่มแตกแถวละ เพราะว่าทรงมันถูกล็อก นี่นะ วางเข็มบนเส้นไหมแล้วก็ควักมานะคะโซ่ตรงนี้ก็สามเหมือนเดิม เนี่ยใช้วางเข็มบนเส้นไหม แล้วก็ควักมา เนี่ย ดอกมันก็จะตั้งนะคะ ตั้งชู เพราะว่าตรงนี้เราก็ไม่ได้ดึงสูงมากนะคะ นี่เราก็เปลี่ยนนะ ถักโซ่ โซ่สอง ตอน X นะคะ เรา X เหมือนปกติ ก็คือควักมาแบบนี้ เหมือนเราตวัดเข้าปกติของเรา อันนี้ไม่ต้องแก้ เพราะถ้าเกิดเราไปควักแบบนั้นอะ ตรงนี้มัน มันจะแหย่ เรียกว่ามันจะแทงเข็มยากนะคะ นะ อันนี้เราก็เหมือนเราตวัดเหมือนเดิมปกตินะ แต่ตอนที่เราแทงเข็มลงไป แล้วก็ตอนที่จะควักหลัก F เนี่ย ให้เราวางเข็มบนเส้นไหมแล้วก็ควักมานะคะ อันนี้เราก็ตวัดปกติ ปักลงไปนะ วางเข็มบนเส้นไหม แล้วก็ควัก ตรงนี้ก็เป็นโซ่สามเหมือนเดิม แก้สองอย่างนะคะ ตรงนี้ก็โซ่สามเหมือนเดิม แล้วก็ตรงนี้ปักตรง X แล้วก็วางเข็มบนเส้นไหมเนี่ยค่ะ ดอกมันจะชู ตรงนี้มันจะไม่ล้าง แล้วเราก็ไม่ต้องดึงหลักขึ้นสูงนะคะ